โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะ ก็วันนี้มันอยู่ในเกมของ Stardew Valley นะครับนะ ก็เห็นเงินที่ลดจำนวนลดไปไหม ก็คือผมได้ไป ให้โจจ้ามาเอาเงินซื้อป้าเมย์นะ โอเค วันนี้เป็นวันที่ 28 วันสุดท้ายของเดือนหรือเปล่า ไม่รู้ ลืมมาแล้ว ไม่ได้เล่นนานนานเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของเราก็คือการให้อาหารแก่โอ้กระตุกกระตุก แก่พวกสัตว์ทั้งหลาย เหล่านี้ เช้า เฮ้ย คาซีนว่ะ เหมือนกูอ่านอังกฤษออกเนาะ skip ได้ไหม แต่มันเป็น part ไม่ต้อง skip ละ โอเค 9 โมงร้านเปิดแล้วจ้า ไปไปไปมา อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่จะอัปเกรด เอาเลย จัดไป หืม ของอีกแล้ว ของซ้ำ sandstone หินทราย หรือว่าทรายที่มันเป็นก้อนหินวะ ไม่รู้นะเนี่ย โอเค อันนี้เรามีแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยว ไปทะเลกันก่อน ทะเล ทะเล ฝนตกนี่ป้าแพมจะอยู่ที่ทะเลทรายหรือเปล่า เรายังไม่รู้ไง นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหมืองลงเหมืองที่ทะเลทรายมันจะโหดขนาดไหน โอเคเนาะ โอ้ ของเต็มเลย เก็บจ้า เก็บ เห็นลุงฝนตกนี่ไหม เห็นปุ๊บแล้วจำได้เลย ตอนนี้สถานะเรากับ ลีนานะ ลีนา อีกหนึ่งดวงเท่านั้นนะ อีกหนึ่งดวงเท่านั้นนะครับ ถึงเราจะ เต็มแล้ว แล้วก็เราก็จะซื้อดอกไม้ให้นะครับ เกม Stardew Valley มันมีอัปเดตใหม่นะครับ มันมีต้นกล้วย แล้วก็มี อะไรนะ มันมีต้นกล้วย แล้วก็มีตอนที่เราแรกเริ่มบ้าน มันจะมีแบบบ้านเราจะอยู่กลางเกาะทะเลแบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ อัปเดตใหม่ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปอยู่นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับ เวลาทั้งวันนี้ยังไม่ว่างเลย โอเค โอเคนะ ขยะ ขยะ ขยะทั้งนั้น ขยะ อ้าว โอเค ไปได้เวลาไปที่ทะเลทรายกันแล้ว นะครับทุกคนไป let's go เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปเรามาดูก่อน มันคืออะไรอ่ะ quest 1 วัน โอ้โห น่าจะโหดเกิน quest เสริมผมนี่ไม่ทำนะ ทำแต่ quest หลักเลยเนี่ย quest หลักทำก็ยังไม่ทันเลยนะ เอา quest เสริมมาทำอีก โอ้ ตายตายตาย มา เรามาถึงป้ารถเมล์แล้ว ป้าแพม นี่ ตรงนี้หรือเปล่า 500 โอ้โห ไปไปไป เราไปกันเถอะ ว่าไงพี่บัง โอเค เฮ้ย ตรงนี้มันเก็บ เฮ้ย มันเก็บได้ เฮ้ย มันอยู่ในนี้นี่หว่า เนี่ย อะไรเนี่ย อันไหนวะ เดี๋ยวเคยเห็นอยู่นะ เฮ้ย เห็นมันผ่านอยู่นะ อะไรเนี่ย มีปลา ปลายูส อ้าว เฮ้ย หรือว่าเราทำไปแล้ววะ น่าจะทำไปแล้วเนาะ โคโคนัท มะพร้าว นี่ไง โอเอซิส อ้าว ซาคาซิน ใครเนี่ย ซันเดรีย ซันเดร Welcome to ร้านของเธอ โอเอซิส Hey you look just like the new อะไรเนี่ย คุยกันแบบ ไม่รู้เรื่อง หรือว่าน่าจะรู้เรื่องเอง อ้าว ชายชุดดำว่ะ อ๋อ เป็นซีดที่ปลูกแถวนี้นี่เอง โอเค อยากไปรู้ชายชุดดำนี่คือใคร ฮะ โอ้โห มาเราไปสังเขปกันว่า มันเป็นที่ใด เอ้ย ต้องอันนี้ดิ ไม่ได้เล่นนานจนลืมไปแล้ว มันก็เป็นดินเหนียวเหมือนเดิม นี่แมว ทาสแมว ข้างบนนี้ทำไงเอาวะเนี่ย บัง เอาบังขาย เครื่อง โอ้โห เป็นเพชร อ๋อ ไม่ใช่ขาย เอามาแลกเนาะ โอ้โห ใช้นี่ตั้ง300กว่า ไม่เอาอะ ฮะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้อ่ะ นี่โคโคนัท เก็บ นี่คืออะไรอ่ะ บ่ายโมงแล้ว เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย อ๋อ นี่ใช่ไหมที่เป็นถ้ำอ่ะ เฮ้ย ถ้ำแบบนี้มันขยับได้ แสดงว่า เอ้า เราขุดมัน เราตัดมันได้ อ้าว อ๋อ ได้ไม้เหมือนกันเนาะ แบบนี้ถ้าเราตกปลามันจะได้อะไรไหม จะได้อะไรไหมเนี่ย ได้อะไรเปล่า อ้าว เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 โอ้โห พลาดว่ะ ไว้คราวหน้าแล้วกัน นี่ไง ใช้คีย์ ลงไปเลย มา เรามาดูกันว่า เหมืองทะเลทรายมันจะโหดขนาดไหน copper เอามาให้หมด เฮ้ย ตัวนี้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โหดเกิน เอ้า แล้วเราจะทำไงอ่ะ เราฆ่าไม่ตายเหรอ โอ้โห เกินไป inventory full โอเค งั้นเรา เอา รูบี้อีก เอ้า อันนี้ เอา อันนี้กินได้ เอาอันนี้ทิ้งแล้วกัน อ่ะ ดินโง่ๆ อ่ะ มีโคด้วยจ้ะ inventory full อีก นี่ทิ้งมาแล้วกัน อ่ะ โคเป็นสิ่งจำเป็น อ่ะ ไอรอนอีก อ่ะ ไม้ไม่ได้ เอาสโตนทิ้งไป โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แมงเมื่อกี้เราตีไม่เข้า แมลงอะ โอ้โห แมลงเมื่อกี้เราตีไม่เข้าเกินไป โหดเกิน ทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย ทางลงหายากซะจริงเลย อย่าบอกนะว่าเราต้อง ตีไอ้แมงพวกนี้ให้มันจะเข้า โอ้โห ขุดหมดนี่เราจะเจอไหมเนี่ย ขุดหมดนี่เราจะเจอไหม อ้าว เอาไหนทิ้งดิ มันก็ขายได้หมดเลยนะ เอาไม้ทิ้งแล้วกันอะ เอามีทองอีก เอ้า มันก็ของดีนะ แต่ ระเบิด ทางลงไม่มีให้เราเนี่ย ทำไงดี นี่ไง โอ้โห แร่ก็เยอะนะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไร โน้ต เราไม่อ่านหรอก อุ้ย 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 เฮ้ย ตัวอะไรวะ อุ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห ตัวอะไรวะ ตกใจ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห เราตีไม่เข้าเลย เฮ้ย กล่องเนี่ย เฮ้ย มีแต่ของดีๆว่ะ เดี๋ยวเอาทิ้งก่อนแป๊บนึง ทิ้งก่อน ขอกินก่อน โคไม่จำเป็นละ <laughs> โคไม่จำเป็นละ น่าจะทางลงแล้ว อ้าว สลามเหรอ นี่ทางลงหนึ่งที่แล้ว ไหนดูสิ นี่อะไรอ่ะ มันเป็นดำๆ อ๋อ ทองนี่เอง โหดมาก มึงไปอัพเวลมาใช่ไหม โอเค สลามโตอ่ะ มาอีก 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 มา โอ้โห มา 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 โอ้ ถึกจังว่าพวกเองอ่ะ โอ้โหถึกชิบหาย ถึกโคตร โอเคไปเดี๋ยว เราไปดูต่อไปชั้นต่อไป นี่ขนาดชั้น2แล้วเนี่ย มัมมี่ว่ะ เชียร์แล้ว มาดูกันมัมมี่ โอ้โห ยังนะ ทำไมกูตีมีดอ๋อลืมไปเป็นผ้าเนาะ เอ้ายังไม่ตาย มัมมี่ไม่ตายผีก็ไม่ตาย ไม่มีวันตายเหรอมัมมี่อ่ะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้โห โหดเกิน โอเคตายซะ โอ้โห มัมมี่มัมมี่อีกแล้วโอ้โห มัมมี่อีกแล้วจ้า มาอีกมาอีก มาอีกมาอีก เฮ้ยมันมีวันตายอยู่มีวันตายอีกแล้วไอตัวนี้อีกแล้วอุ้ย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 มัมมี่มัมมี่มัมมี่ไม่เอาไม่เอาอุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะ โอ้โหมัมมี่ล้อมหน้าล้อมหลังอีกตายสักทีสิวะ เออนั่นแหละ วิ่งจ้าวิ่งวิ่งวิ่งมันมาอีกแล้วไปไปไป อาวุธเราไม่แรงหรือว่าไงวะเนี่ย อาวุธเราก็แรงอยู่นะ เออ หายใจไม่ทัน กลับกลับกลับ อ้าวอีแบบนี้ละกูไม่ชอบไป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 เลยไปเลยเออ กูเหนื่อย กูท้อ กูท้อ กูท้อมากๆ กูเจอนี้ไปคือกูท้ออ่ะโอเค กลับเถอะป้าแพมกลับเถอะนะ โอเคมาถึงบ้านแล้วละ รู้สึกว่าบ้านเราจะปลอดภัยที่สุดละ นะครับนะ โอเค part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อน เนาะ เดี๋ยว ขอไปเตรียมตัวเตรียมใจกับขอไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ที่ทะเลทรายก่อนนะ แผนที่ทะเลทรายอ่ะ ไม่ใช่แผนที่ ที่ ถ้ำทะเลทรายเนาะ ขอไปศึกษาก่อนว่าเราต้องใช้อะไรยังไงนะ เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆ ดูอาวุธเราก็ไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย ตี 30 นะ 30 20 อ่ะ โอเค งั้น part นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เอาเจอสลามอีกแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ต่อยสลามก่อนไป ไป โอเค บ๊ายบาย